สวัสดีครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านแม่น้ำนะครับ บ่ายโมงครึ่งพอดีนะครับ เรามาหาอาหารรับประทานกันนะครับ เป็นอาหารกลางวันนะครับ ครอบครัว Nakrob นะครับ วันนี้สัญจรมาที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มาใช้สิทธิ์ ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่รัฐบาลมาช่วยในเรื่องของการใช้จ่าย นะครับ ก็ตระเวนไปทุกที่นะครับ เราก็หานะครับรีวิวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองปทุมนะครับมาบรรยากาศ ชิวๆเลยนะครับ นี่อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ ครอบครัว Nakrob pookhao นะครับ วันนี้คุณแอ๋วนะครับ ดรเดีย
ที่ใหญ่สี่คน
นะครับ แล้วก็ น้องนุชครับ วันนี้ครอบครัวผมมากันครบนะครับ4คนนะครับมาหาอาหารรับประทานสัญจรมาที่เมืองปทุมธานี เมืองดอกบัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของร้านนะครับ เรียกว่าที่นั่งรับประทานนี่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ นี่จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นนะครับ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ น้องนุชครับกำลังสั่งอาหาร นะครับกับน้องคนสวยเนี่ยก็มารับออเดอร์นะครับ นี่ครับ ก็ อยากให้เราได้มาสัญจรใช้สิทธิ์กันนะครับแหมรัฐบาลเขาช่วยแล้วเนี่ยก็อย่าปล่อยสิทธิ์ หมดไปนะครับเดี๋ยวธันวานี่ก็จะหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเราใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่แหมคุณแอลก็เลยไปนั่งเพลิดเพลินเจริญใจ นะครับอยู่ ที่ นะครับตอนนี้เป็นที่นั่งสำหรับถ่ายรูปเลยนะชักภาพถ่ายรูปสวยๆนะครับแหมก็ให้เพื่อนดูบรรยากาศนะครับ อย่างนี้ไม่มาได้ไงครับแหมอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองเนาะนะถ้าใครชมคลิปนี้แล้วนะครับ ผมรอคุณอยู่นะครับร้านแม่น้ำ นะครับปักหมุดเลยนะครับแล้วก็GPS ตั้งพิกัดมาได้เลย เดี๋ยวรอนะครับ เพื่อนหมานนะครับเพื่อนวิรัตนะครับ หรือเพื่อนจิมครับ วันนี้ ฉลองกันล่วงหน้าเลยวันนี้รวยแล้วนะครับ เดี๋ยวหวยออกบ่าย 3 โมงรู้เรื่อง <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศจากร้านแม่น้ำนะครับ ผม Nakrob pookhao นะครับ รายงานจากร้านแม่น้ำริมเจ้าพระยาครับผม